ใสสวยมาอีกตัวแล้วครับใสสวย สวัสดีครับวันนี้ก็มาหมายคลองขุดใหม่เหมือนเดิมครับ อำเภอลาดหลุมแก้วครับจังหวัดปทุมธานี วันนี้เพื่อนนักตกปลาเยอะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่เก้า หาหมายตกปลาลงยากครับวันนี้ ลงไปนี้ก็วัดเจดีย์หอยครับประมาณสองโลกว่า วันนี้เพื่อนนักตกปลาตั้งแต่ปั๊ม เอส ที เอส ขึ้นมาครับจนมาถึงสามแยกเป็นทางคู่ขนาน มีคนครับแต่สามแยกขึ้นมาไปวัดเจดีย์หอย ไม่เห็นมีเพื่อนนักตกปลาเลยครับ คลองนี้คลองจะเล็กกว่าครับแต่เป็นคลองเดียวกันครับ ลงไปนู้นก็ปั๊ม เอส ที เอส ครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบ สี่คันแล้วครับ วันนี้ฟ้าปิดครับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะได้ตัวหรือเปล่ามาลองดูกันครับ สำหรับตะกร้อครับตะกร้อสองเซนเหมือนเดิมครับเป็ดจินุเบอร์แปดครับ เม็ดโฟมเล็กครับ เม็ดโฟมใส่อย่าใส่เม็ดใหญ่ครับ สำหรับเหยื่อครับวันนี้เป็น ทำเป็นเหยื่อรำบ่มสูตรสองครับลองมาเทสดูถ้า ปลาเข้ายังไงก็เดี๋ยว ทำวิธีการผสมให้ดูครับ วิธีการผสมเหยื่อครับ ผสมเหยื่อให้ให้นิ่มครับ ผสมน้ำให้ มันออกนิ่มๆหน่อย ปั้นลูกไม่ต้องใหญ่ครับ ปั้นเท่ากับลูกไข่ไก่ เม็ดโฟมแปะเหมือนเดิมครับแปะไว้ อุ้ย ตัวแรกครับ ใสสวยเลยครับตัวแรก ทางลงจะลื่นหน่อยครับ ใสสวยมาอีกตัวแล้วครับใสสวย ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบนาทีแล้วครับ ผ่านไปประมาณ น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ได้ปลานิลใสสวยมาสองตัวครับ ตรงข้างหน้าเป็นกอหญ้าครับ เวลาดึงปลาเข้ามา มันจะลงไปพันครับ ต้องหาที่ตัก หรือไม่ก็หมุนมาเร็วๆครับ ดึงขึ้นเลย เมื่อกี้ลงไป ถอนหญ้าพวกอะไรขึ้นมาได้นิดนึงครับ ตอนที่น้ำยังไม่ขึ้น ตลิ่งมันลงไปลึกครับ พอน้ำขึ้นแล้วพวกกอหญ้า พวกเศษกิ่งไม้อะไรมันอยู่ข้างล่างครับ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่านั่งอยู่ติดริมถนนเลย ใสสวยเลยครับ ใสสวยมาอีกตัวแล้ว เอ๊ะวันนี้แปลกครับ คันเนี้ยปลากินสามคันไอ้สามตัวติดเลยครับ เจอช็อกเกอร์แล้วครับ เจอเจ้าถิ่นแล้วช็อกเกอร์ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วครับ ผ่านไป สี่สิบนาทีเงียบเลยครับ ปลา ไม่กินเหยื่อเลยครับ ปลายไม่กระดิกเลย เมื่อกี้เดินไปคุยกับน้านาด้านข้างที่มาลง น้าบอกเงียบเหมือนกันครับ ได้ปลาแขยงมาตัวหนึ่ง วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ วันนี้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วครับ เงียบเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีแดดออกแล้วครับ มีนะนะหลายท่านครับแวะมาทักทาย ถามปลาเงียบหรือเปล่า นานาเขาตกอยู่แถววัดเจดีย์หอยครับ ขึ้นไปข้างบนเงียบครับ เขาก็เลยจะลงไปข้างล่างไปแถวปั๊ม เอส ที เอส มาแต่เช้ายังไม่ได้ตัวครับ แล้วก็แนะนำน้าหลายท่านก็ย้ายหมายกัน เขาบอกว่าเงียบบางคนก็ไปคลองพระอุดมครับ เดี๋ยวผมนั่งดูสักประมาณเที่ยงครับ ถ้ายังไม่ได้ตัวก็คงต้องย้ายหมายเหมือนกันครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วครับ ไม่รู้ว่าถ้าย้ายลงไปข้างล่างจะมีที่นั่งหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อเช้าผมมา ตั้งแต่ปั๊ม เอส ที เอส ขึ้นมาครับ คนนั่งตกเยอะมากครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย วันหยุด เดี๋ยวถ้ายังไงก็ค่อยๆขับหาเรื่อยๆครับ ถ้าหมายนี้เที่ยงปลายังไม่กิน ตอนนี้ก็ได้ประมาณสามแต้มแล้วครับ ก็ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับ สามแต้ม เมื่อกี้นะนาที่ย้ายมาจากข้างบนครับมานั่งข้างๆก็น่าจะไปคลองพระอุดมหรือเปล่าไม่รู้ ย้ายไปแล้ว เดี๋ยวนั่งถึงเที่ยงครับ ถ้ายังไม่ได้ตัวปลาขึ้นมาก็คงย้ายครับ ย้ายหมายครับ ย้ายลงมาแถวปั๊ม เอส ที เอส ครับ ขึ้นไปตรงนั้นก็ปั๊ม เอส ที เอส ครับ ลงไปข้างล่างก็ออกถนนตลิ่งชันสุพรรณครับ วันนี้เพื่อนนักตกปลาเยอะมากครับ แวะสอบถามนานาตามริมคลอง เขาบอกว่าวันนี้เงียบครับ ปลาไม่กินเลย วันนี้น้ำค่อนข้างไหล ไหลแรงครับ แล้วก็น้ำขุ่น น้ำขึ้นสูง ตามบ้านริมคลองเขาสูบน้ำกันครับ สูบน้ำลงคลองด้วย ผมว่าน่าจะมีผลด้วย เดี๋ยวยังไงมาตามลุ้นหมายตรงนี้ดูครับว่าหมายที่สองนี่จะได้ปลานิลไซส์สวยๆหรือเปล่า หรือว่าจะยังไง เพราะนานาเขาก็ย้ายขึ้นข้างบนกันหมด ข้างบนก็เงียบครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับว่าหมายที่สองจะเป็นอย่างไร ไม่รู้ครับว่าปลาอะไร น่าจะไปพันตอครับ หักเลยครับ ปลาตัวแรกไม่รู้เป็นอะไรครับ ดึงมายังไม่เห็นตัวเลยครับ ไปพันตออยู่ตรงนี้ มีตอด้วย ตะเพียนครับ ใสสวยอยู่ โอ้ คันนี้สองรอบแล้วครับ ไม่เห็นตัวปลาเลยครับ ปลาช็อกเกอร์ไม่ใช่ครับปลาช็อกเกอร์ ไม่สู้เบ็ดแรงขนาดนี้ สองรอบแล้วครับวิ่งเข้าต่อ คิดว่าน่าจะเป็นปลานวลจันทร์ครับ เพราะว่า ช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาปลานวลจันทร์ ประมาณเท่าแขนครับ เท่าแขนแล้วก็เล็กกว่าแขนนิดนึงเยอะ ตอนนี้น่าจะตัวโตแล้วครับ ตะเพียนใสสวยครับ ใสใหญ่ครับ ได้เวลากลับแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่าย ย้ายมาหมายนี้ปลานิลไม่ได้ครับ ได้แต่ปลาตะเพียนครับ น้ำไหลแรงครับ แล้วก็น้ำขุ่นน้ำขึ้นเยอะครับ เขาน่าจะระบายน้ำเข้าคลองเล็ก แล้วก็ตามบ้านเรือน น้ำมันท่วมเขาก็สูบลงคลอง ทำให้ปลา กินยากครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาซ้ำใหม่ครับ เหยื่อ รำบ่มสูตรสองก็ถือว่าโอเคครับ ก็ได้ปลานิลไซส์สวยๆมาสามตัวอยู่ ก็ถือว่าไม่แห้วครับ รอดแห้ว นะๆบางคนก็เงียบครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานดีกว่าครับว่า ได้กี่ตัวกี่แต้ม จะนั่งต่อแต่ น้ำมันแรงเกินครับ วันนี้ไม่ค่อยได้แต้มเท่าไหร่ครับ วันนี้ นิลตัวนี้ตายครับ ก็เดี๋ยวตะเพียนปล่อยคืนครับปลาตะเพียน ก็ถือว่า มาเทสเหยื่อแล้วก็เช็คหมายครับ ถ้าน้ำดีกว่านี้ผมว่า น่าจะกินดีครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ